สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำโทนพาสเทล อย่างแรกเลยนะครับ เรามาปรับภาพให้ตรงกันก่อนครับผม ขั้นตอนนี้ทุกคนน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วครับผม เมื่อเราได้ภาพที่ตรงแล้ว เราก็มาเริ่มต้นจากไฮไลท์ครับ ภาพนี้ผมจะลดไฮไลท์ไปจนสุดเลยนะ อ่า สังเกตตรงนี้ครับ เราจะเอาเงาขึ้นมา เราจะไม่ให้ภาพเราครับมีสีดำ เพราะว่าพาสเทลก็คือสีที่ผสมสีขาว เพราะฉะนั้นเราจะให้มีสีดำในภาพให้ได้น้อยที่สุด ผมก็จะเพิ่มทั้ง black เพิ่มทั้ง shadow ไปเลย เหมือนการขุดภาพเลยครับ เพิ่มไว้เล็กน้อยเพื่อชดเชยไฮไลท์ที่เราดึงลงมาครับ ต่อไปผมจะไปลด Clarity เพื่อเพิ่มความละมุนครับ สังเกตครับ ถ้าไปทางขวา ภาพมันจะดูแข็งครับ มาทางซ้ายภาพมันจะดูนุ่มละมุนตามากขึ้นครับ แต่ตอนนี้สีดำในภาพเราก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ มาต่อที่ตรง curve ครับ คราวนี้เราเลื่อนเมาส์มากดที่จุดไข่ปลาตรงหน้าคำว่า adjust ครับ ในเมนู tone curve แล้วเราก็ลากไปที่สีดำเลยครับ ลากขึ้นนะครับ ถ้าลากลงมันจะมืด เมื่อเราลากขึ้นมาแล้วครับ จะสังเกตเห็นว่าภาพสว่างไปหมดเลย คราวนี้ครับ เมื่อเราเห็นว่าจุดไหนมันสว่างเกินไปจนรายละเอียดหลุด เราก็ไปวางเมาส์ที่ตรงนั้นครับ แล้วเราก็คลิกลากลงมาแบบนี้ครับ ก็จะได้ภาพอย่างที่เราอยากได้ครับ อ่า คราวนี้ที่หน้าครับ เราลากขึ้นไปเลย เพราะว่าหน้าจมเลยใช่ไหมครับ ที่เราลากลงมาเมื่อกี้ ก็จะได้แบบนี้ครับ คราวนี้ผมจะมาเพิ่มสีตรง Blue Primary กับ Green Primary ครับ เพื่อให้ภาพดูสีแน่นมากขึ้นครับ ขณะที่เราเพิ่มเราต้องสังเกตทั้งภาพนะครับ ถ้าตรงไหนมันเยอะเกินไปเราค่อยไปลดครับ ให้สีมันอิ่มทั้งภาพก่อนครับผม แบบนี้ครับ แล้วจากนั้นผมก็ค่อยไปลดสีส้มออกครับ ก็มาที่เมนูสีเลยนะครับ เราคลิกไปที่ Orange ครับ แล้วก็ลด Saturation ลงมาแบบนี้เลยครับผม เราอาจจะเพิ่มความสว่างกับสีส้มอีกนิดนึงก็ได้ครับ เพื่อให้ผิวแบบใสมากขึ้นครับ เมื่อเราเพิ่มสีส้มแล้วเราก็ต้องไปเพิ่มสีแดงต่อครับ เพราะว่าผิวมีผลกับสีแดงด้วย แบบนี้ครับ ต่อไปผมจะไปเพิ่มความสว่างและเปลี่ยนเฉดสีของสี Aqua เพื่อให้ภาพดูเป็นพาสเทลมากขึ้นครับ เมื่อได้แล้วเราก็ไปทำที่สีน้ำเงินต่อครับ ต่อมาเรามาที่สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินผมจะลากมาทางซ้ายครับ เพื่อให้ดูเป็นพาสเทลมากขึ้นครับ ผมจะลด luminance มาทางซ้ายเพื่อเปิดรายละเอียดของท้องฟ้าครับ แบบนี้จะเห็นก้อนเมฆขึ้นมาเลย ตอนนี้ภาพเราก็ดูเหมือนจะเป็นพาสเทลแล้วนะครับ ผมก็ไปทำการลดสีม่วง ลดสีชมพู แบบนี้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าสียังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Color Calibrate อีกรอบนึงครับ ผมจะ Heal Blue Primary ครับ มาทางซ้ายครับ สักเล็กน้อย จะดูเป็นพาสเทลมากกว่าเดิมครับ แล้วก็ Green Primary ครับ ไปทางขวา ยังไม่จบครับผม มาที่สีแดงต่อ สีแดงครับ ก็จะไปทางขวาครับ เพื่อแก้ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสีแบบจะชมพูไปครับ แล้วจากนั้นมาลด saturation ครับ เพราะว่าสีก็ค่อนข้างแรงไปนะครับผม ลดลงมาแบบนี้ครับ ผิวก็จะออกมาชมพูนิดๆ แล้วก็ขาวๆใสๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาแก้พวก profile lens ครับ แก้ความบิดเบี้ยว แก้ขอบ แล้วก็แก้ขอบม่วงครับ มาเพิ่มความคมภาพครับ Marking ไปแค่ให้เห็นขอบขอบรูปนะครับ แล้วก็อัด sharpen ลงมา แล้วก็ลด radius ครับ แล้วก็เปิด Noise Reduce เลยครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดเงาเยอะ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ Noise ครับ ภาพมันก็จะละมุนมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า Noise มันหายแล้ว Texture มันก็จะหายไปด้วยครับผม การทำโทนพาสเทลของผมก็มีไอเดียและแนวคิดประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกดนะครับ จริงๆครับ มาดูภาพ before และ after ครับ มาออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ ขาวชมพูน่ารัก โทนพาสเทล แถมให้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าต้องการให้ภาพดูใสขึ้นครับ ให้มาเพิ่มที่ white ครับ หรือเพื่อนๆไม่เพิ่มที่ white เพื่อนๆก็ไปเพิ่มที่ curve ได้ครับผมอ่ะสมมุติว่าไม่เพิ่มที่ white นะครับ ไปที่ curve ครับ อ่าแล้วก็ไปที่ dark dark มันจะทำให้บริเวณที่มันทึบดูสว่างขึ้นครับ ส่วน light ก็คือทำให้มันใสขึ้นนั่นแหละอ่ะลองดูครับ มันจะคล้ายๆ white เลยแบบนี้ฮะ แล้วก็ลดไฮไลท์ลงมาครับ เพิ่ม white ลดไฮไลท์ ลดไฮไลท์ เพิ่ม white ครับ แบบนี้ คล้ายๆเป็นสูตรสำเร็จเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้เลยแล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยครับผม ผมอ่านทุกวันครับ ผมมานั่งดูว่า เอ๊ะ วันนี้มีคนกดไลค์ให้ไหม นั่งดูว่าวันนี้มีคนดูหรือเปล่า บ๊ายบายครับผม ขอให้สนุกกับการแต่งรูปนะครับ สวัสดีครับอ่ะตรงนี้ผมก็จะมาปรับแก้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้สีมันดูเออ เอาที่ผมชอบ ถ้าบางคนชอบแบบไหนก็อาจัดเอาได้ครับ แต่ว่าแนวคิดการทำมันก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ให้มีสีดำในภาพเยอะ ไม่ให้มีไฮไลท์มากเกินไป ไม่ให้มันสว่างจ้า ให้มันดูแบบว่าละมุนตา แต่ว่าถ้าบางคนชอบใสก็ทำได้ครับ ก็เพิ่มไว้ขึ้นมาแบบเนี้ย ถ้าไม่ชอบใสชอบแบบสบายตามากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องเอาไว้เยอะก็ได้ครับ เช่นส่งงานไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าภาพมันดูมืดๆ อ่า แล้วก็อาจจะมาเพิ่มไว้ให้เขาหน่อยแบบนี้ครับ เพราะว่าเงาเราดึงมาสุดแล้วแหละ เออ มันเห็นหมดแล้ว ตอนนี้มันไม่แทบจะไม่มีเงาเลยด้วยซ้ำครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม บ๊ายบาย